สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีที่ดินแปลงใหม่มารีวิวนะคะ ว่างเปล่าติดถนน 2 ด้านค่ะ ติดถนนลาดยางและด้านข้างติดถนนคอนกรีต ที่ดินตั้งอยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว ตำบลบ้านพระ อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่ 1 ไร่ 2 งานนะคะ ราคาขายยกแปลง 1.8 ล้านบาท ที่ดินติดถนน 2 ด้าน ด้านหน้าแปลงหันหน้าขึ้นทิศตะวันออก ติดถนนลาดยาง ฝั่งตรงข้ามมีเพื่อนบ้าน และด้านข้างติดถนนคอนกรีต หันหน้าแปลงขึ้นทิศเหนือ หน้าแปลงกว้างติดถนนลาดยางประมาณ 40 เมตรค่ะ หน้ากว้างติดคอนกรีตประมาณ 60 เมตร ด้านหลังที่ดินมีบ่อน้ำใช้ 1 บ่อนะคะ เป็นบ่อขุดเนื้อที่ร่วมๆประมาณ 1 งานค่ะ มีน้ำใช้ตลอดปีไม่มีแห้งนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับปลูกบ้านอยู่อาศัย ทำสวนขนาดเล็ก ดินดีน้ำสมบูรณ์ ปลูกทุเรียนผลไม้และผักได้ทุกชนิดค่ะ หรือจะจัดแบ่งล็อกขายเป็นล็อกละ 1 ไร่ ขอโทษค่ะ ล็อกละ 1-2 งานก็ขายง่ายกำไรดีนะคะ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกค่ะ เข้าออกได้หลายทาง ห่างถนนใหญ่สุวรรณศรเก่าประมาณ 2 กิโล ห่างถนนใหญ่สุวรรณศรใหม่ 5 กม.ค่ะ ตัวเมืองปราจีนราว 5 กม.ค่ะ